พระเจ้าอวยพรครับขอบคุณมากที่เข้ามาฟังคำสอนนะครับผมเชื่อว่าพระเจ้าจะตรัสอะไรหลายสิ่งหลายอย่างกับพี่น้องนะครับผมขอทักทายมาจากเชียงใหม่นะครับ และเราพบกันในคำสอนนะครับ สวัสดีครับพี่น้องดีใจมากที่ได้มาใช้เวลาด้วยกันวันนี้ผมอยากจะหนุนใจพี่น้องด้วยพระวจนะของพระเจ้าเชื่อว่าพี่น้องจะเกิดความเชื่อและนำไปปฏิบัตินะครับจะหนุนใจพี่น้องโดยอ่านข้อพระคัมภีร์และพี่น้องจะมีความสัมพันธ์กับพระเจ้าพระเจ้าของเราเป็นผู้สร้างโลกและจักรวาลเป็นผู้สร้างท่านขึ้นมาและพระองค์เป็นผู้จัดสรรหาแก่เราเป็นพระผู้ช่วยให้รอดแก่เราเป็นผู้ดูแลเราสอนเรานำทางเราแต่ไม่ใช่เท่านั้นพระเจ้าเป็นผู้ดูแลพิทักษ์รักษาเราด้วยอยากให้พี่น้องเกิดความมั่นใจรักพระเจ้าวางใจในพระเจ้าว่าพระเจ้าเป็นผู้พิทักษ์รักษาชีวิตของเราทุกๆวันทุกเวลาตลอดไปจนถึงวันที่เราไปอยู่กับพระองค์ในสวรรค์สดุดีบทที่หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดข้อเจ็ดและข้อแปดบอกว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าจะทรงพิทักษ์รักษาท่านให้พ้นจากภยันอันตรายทั้งปวง พระองค์จะทรงพิทักษ์รักษาชีวิตของท่านผมชอบคำนี้มากเลยพิทักษ์รักษาชีวิตของท่านท่านคือคือผมและพี่น้องที่เป็นลูกของพระเจ้าองค์พระผู้เป็นเจ้าจะทรงพิทักษ์รักษาผู้ซ้ำอีกแล้วการไปมาของท่านไม่ว่าท่านจะไปหรือท่านจะมาทั้งบัดนี้และสืบไปเป็นนิจ นี่เป็นพระสัญญาของพระเจ้าเป็นความจริงจากพระวจนะของพระเจ้า พระเจ้าของเราเป็นผู้พิทักษ์รักษาเป็นผู้ปกครองดูแลเราพระองค์จะอยู่ข้างเราตลอดเวลาพระองค์อยู่กับเราพอเรารับเชื่อพระเยซูองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ก็มาสถิตอยู่ในชีวิตของเราและเมื่อเราเต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์พระวิญญาณบริสุทธิ์ก็อยู่บนตัวเราและพระองค์ไปกับเราทุกคนทุกแห่งตอนนี้ผมยืนอยู่ที่แคลิฟอร์เนียในเมืองลอสแองเจลิสผมเชื่อว่าพระเจ้าอยู่กับผมที่นี่ดูแลพระองค์จะพิทักษ์รักษาดูแลเราวันนี้วันหน้าเดือนหน้าอาทิตย์หน้าปีหน้าทุกๆวันพระองค์พิทักษ์รักษาเราเมื่อเราออกไป และพิทักษ์รักษาเราเมื่อเรากลับมาบ้าน หรือกลับมาที่ทำงานของเราหรือว่ากลับมาที่คริสตจักรของเราพระองค์จะพิทักษ์รักษาเราตอนนี้ และพระองค์จะพิทักษ์รักษาเราตลอดเวลาจนถึงวันสุดท้ายในโลกนี้พี่น้องไม่สามารถไปที่ไหนในโลกได้โดยปราศจากองค์พระผู้เป็นเจ้าผู้พิทักษ์รักษาชีวิตของเรานี่เป็นเหตุผลที่ เมื่อเรามาเป็นลูกของพระเจ้าเรามาเป็นคริสเตียน เราดำเนินชีวิต อยู่ในสถานที่แห่งสันติสุขในสถานที่แห่งความเชื่อ แม้ว่ารอบตัวเรานั้นจะเต็มไปด้วยความวุ่นวายและปัญหาต่างๆอาจจะมีโรคภัยไข้เจ็บหรือมีคนร้ายอะไรต่างๆรอบตัวเรา พระเจ้าไม่ได้บอกว่าเราจะอยู่ในโลกนี้แบบที่ไม่เคยพบปัญหาหรือสิ่งแง่ลบในชีวิตเราทุกคนพบปัญหาที่จริงเราก็เพิ่งผ่านมาโรคระบาดโควิด สิบเก้า มีปัญหาเป็นเรื่องร้ายแรงแต่พระเจ้าทรงสัญญาว่า พระองค์จะทรงช่วยกู้เราออกจากปัญหาและความยากลำบากเหล่านั้นทั้งหมดพระองค์จะทรงใส่ที่ปกป้องเราเหมือนกับเป็น หลังคาแห่งการป้องกันให้เราหลุดออกจาก อันพยันอันตรายเหล่านั้นรอบตัวเรา พระองค์จะทรงปกป้องเราจากศัตรูที่พยายามจะเข้ามาทำร้ายชีวิตของเราพระคัมภีร์ได้พูดเรื่องนี้หลายครั้งว่าพระเจ้าเป็นผู้ดูแลเราเหมือนกับผู้เลี้ยงแกะดูแลฝูงแกะเราเป็นฝูงแกะของพระองค์พระองค์จะดูแลเราสดุดีบทที่ยี่สิบสามข้อหนึ่งถึงข้อสี่บอกว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเลี้ยงดูข้าพเจ้าดังเลี้ยงแกะข้าพเจ้าจะไม่ขัดสนเราจะไม่ขัดสนนะครับพี่น้องพระเจ้าจะดูแลพี่น้องคนไทยคน Lao และชนชาวเผ่า ตอนนี้พี่น้องอาจจะรู้สึกมีปัญหาการเงินแต่ผมสั่งประกาศในพระนามพระเยซูว่าพี่น้องจะไม่ขัดสนเรื่องการเงินทุกอย่างจะดีขึ้นพระองค์ทรงให้ข้าพเจ้านอนลง ในทุ่งหญ้าเขียวสดพระองค์ทรงนำข้าพเจ้ามายังริมน้ำอันสงบเรานอนลงได้เพราะเรามีสันติสุขใช่ไหมครับเพราะพระเจ้าปกป้องเราเราไม่ต้องกลัวพวกสิงโตสิงสาราสัตว์มาทำร้ายเราฆ่าเราพระองค์ทรงฟื้นฟูจิตวิญญาณของข้าพเจ้าพระองค์ทรงนำข้าพเจ้าไปในทางชอบธรรมเพื่อเห็นแก่พระนามของพระองค์ฟังดีๆนะครับข้อสี่แม้ข้าพระองค์เดินผ่านหุบเขาเงาแห่งความตาย ข้าพระองค์จะไม่หวาดกลัวความชั่วร้ายใดๆเพราะพระองค์สถิตกับข้าพระองค์ พระองค์ทรงปกป้อง ปกป้องและนำทางข้าพระองค์ทำให้ข้าพระองค์สบายใจพระคัมภีร์บอกว่าเราเดินผ่านหุบเขาเงามัจจุราชชีวิตเราอาจจะถูกรอบล้อมไปด้วยปัญหาต่างๆคนร้ายคนที่พยายามมาทำร้ายชีวิตของเราแต่พระองค์จะปกป้องเราและนำเราผ่านไปได้เราไม่ต้องกลัวสิ่งใดข้อพระคัมภีร์มีพระสัญญามากมายหนังสือสดุดีบทที่สี่ข้อแปดบอกว่าข้าพระองค์จะเอนกายลงนอนหลับอย่างเป็นสุขทำไมล่ะครับเราถึงนอนลงเอนกายอย่างเป็นสุขได้ข้าแต่พระยาเวห์เพราะทำไมครับเพราะพระองค์เท่านั้นที่ทรงทำให้ข้าพระองค์อาศัยอยู่อย่างปลอดภัยพระเจ้าเป็นผู้พิทักษ์รักษาเราเราควรจะประกาศออกมาด้วยปากเราควรจะเชื่ออยากหนุนใจพี่น้องให้ไปฟังคำสอนที่ชื่อว่าการปกป้องจากพระเจ้าที่ผมสอนจากหนังสือสดุดีบทที่เก้าสิบเอ็ดผมจะอ่านให้ฟังอีกครั้งหนึ่ง ขอพระคำเข้าไปในใจของพี่น้องและพี่น้องเกิดความเชื่อมากขึ้นว่าไม่ว่าพี่น้องจะไปที่ไหนพระเจ้าจะปกป้องพี่น้อง สดุดีบทที่เก้าสิบเอ็ดข้อหนึ่งถึงสิบหกบอกว่าผู้ที่อาศัยอยู่ในที่กำบังขององค์ผู้สูงสุดจะอยู่ในร่มเงาของผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์เราทั้งหลายอยู่ในที่กำบังขององค์ผู้สูงสุดและอยู่ในร่มเงาเพราะพระองค์ปกป้องเราอยู่อยู่บนชีวิตของเรา เราอยู่ภายใต้ร่มเงาของผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์พระองค์มีอิทธิฤทธิ์มากฤทธิ์เดชของพระองค์ไม่มีความจำกัดข้าพเจ้าจะทูลพระยาเวห์ว่าเราจะพูดออกมาด้วยปากของเราประกาศมาบอกที่ลี้ภัยของข้าพระองค์และป้อมปราการของข้าพระองค์พระเจ้าของข้าพระองค์ผู้ที่ข้าพระองค์ไว้วางใจ สังเกตไหมครับว่ามีการเชื่อด้วยใจและประกาศด้วยปากว่าพระเจ้าเป็นผู้ปกป้องดูแลเราข้อสามพูดต่อเพราะพระองค์จะทรงช่วยกู้ท่านให้พ้นจากกับของพรานนก และพ้นจากโรคภัยร้ายแรงนั้นพระเจ้าปกป้องเราจากการโจมตีของมารจากกับดักของมารและโรคภัยไข้เจ็บ พระองค์จะทรงปกท่านไว้ด้วยปีกของพระองค์และท่านจะลี้ภัยอยู่ใต้ปีกของพระองค์ความซื่อสัตย์ของพระองค์เป็นโล่และเป็นดั้งพระคัมภีร์พูดซ้ำแล้วซ้ำอีกปีกใต้ร่มเงาการปกป้องมีโล่มีดั้งปกป้องเราพระคัมภีร์ใช้คำพูดหลายอย่างที่พูดถึงการพิทักษ์รักษาจากพระเจ้าท่านจะไม่กลัวความสยดสยองในกลางคืนหรือลูกธนูที่ปลิวไปในกลางวันหรือกลัวโรคภัยที่ไล่มาในความมืดหรือความหายนะซึ่งทำลายในเที่ยงวันคือตั้งแต่เช้าถึงกลางคืนถึงเย็นถึงรุ่งเช้าวันรุ่งขึ้นเราไม่ต้องกลัวสิ่งใด ไม่ว่าจะเป็นโรคภัยไข้เจ็บอุทกภัยอะไรต่างๆความหายนะจะทำลายเราไม่ได้เพราะพระเจ้าเป็นผู้ปกป้องเราพันคนจะล้มอยู่ข้างๆท่านหมื่นคนที่ข้างขวามือของท่านแต่ภัยนั้นจะไม่มาใกล้ท่านพระเจ้าจะปกป้องท่านพระเจ้าเป็นผู้พิทักษ์รักษาท่านจะเพียงเห็นกับตาตัวเองและเห็นการตอบแทนของคนอาธรรมคนที่พยายามจะทำร้ายเราพระเจ้าจะจัดการพวกเขาแต่พระเจ้าจะปกป้องเราจากคนชั่วร้ายที่พยายามมาทำร้ายเราข้อเก้าเพราะท่านได้ทำให้พระยาเวห์ผู้เป็นที่ลี้ภัยของข้าพเจ้าคือองค์ผู้สูงสุดเป็นที่พักพิงของท่านเราสามารถพักพิงอยู่อย่างสงบภายใต้ปีกของพระเจ้าไม่มีเหตุร้ายใดๆจะเกิดแก่ท่านไม่มีภัยพิบัติมาใกล้เต็นท์ของท่านนี่เป็นพระสัญญาของพระเจ้าเพราะพระองค์จะทรงบัญชาเหล่าทูตสวรรค์ของพระองค์ในเรื่องท่าน ให้ระแวดระวังท่านในทุกๆทางของท่านพระเจ้าส่งทูตสวรรค์มาดูแลเราปกป้องเราเขาทั้งหลายจะเอามือประคองชูท่านไว้เกรงว่าเท้าของท่านจะกระแทกหินผมเคยถูกทูตสวรรค์ยกขึ้นมา แม้จะล้มลงบนพื้นนะครับไม่มีรอยเลยนะครับแล้วไม่บาดเจ็บแม้แต่นิดเดียวพระเจ้าส่งทูตสวรรค์มาดูแลท่านจะเหยียบสิงห์และงูเห่าเรามีฤทธิ์อำนาจเหนือศัตรูของเราท่านจะย่ำสิงห์หนุ่มและงูพระเจ้าตรัสว่าเพราะเขารักเราเราจะช่วยเขาให้พ้นภัยเราจะพิทักษ์รักษาเขาไว้เพราะเขา รู้จักนามของเรานี่เป็นเหตุผลที่หนึ่งนะครับผมทำคำสอนออกมาเยอะเพื่อพี่น้องจะได้ฟังให้เกิดความเชื่อเพราะการรับการปกป้องจากพระเจ้ามาจากความที่เราเชื่อพระเจ้า วางใจในพระเจ้าสองหนุนใจให้พี่น้องรักพระเจ้า อยู่เพื่อพระเจ้าแสวงหาอาณาจักรของพระเจ้าก่อนอยู่เพื่ออาณาจักรของพระเจ้าไปช่วยกันสร้างคริสตจักรสร้างสาวกประกาศข่าวประเสริฐเพื่อเราจะรับการปกป้องจากพระเจ้าผู้ที่รักพระเจ้าและวางใจในพระเจ้าจะรับการปกป้องจากพระเจ้า นอกจากนั้นยังไม่พอถ้าพี่น้องสังเกตคำสอนผมคือสอนให้พี่น้องรู้จักพระเจ้ามากขึ้นเรื่อยๆการรู้จักพระเจ้าของเราสำคัญมากรู้จักนามของพระเจ้า พระเยโฮวา เยโฮวายีเร เยโฮวานิสสีเยโฮวาคิสนูเราต้องรู้จักพระนามของพระเจ้าและพระเจ้าเป็นผู้พิทักษ์รักษาเรา เราที่เป็นคริสเตียนไทย Lao และชนชาวเผ่าต้องรู้จักของพระเจ้าของเรามากขึ้นทุกๆวันเขาจะร้องทูลเราต้องอธิษฐานขอพระเจ้าร้องทูลแล้วเราจะตอบเขา เราจะอยู่กับเขาในยามยากลำบาก เราจะช่วยกู้เขาและให้เกียรติเขาผมเชื่อว่าข้อพระคัมภีร์เหล่านี้ที่อ่านมาจะเกิดกับพี่น้องเราจะให้เขาอิ่มใจด้วยชีวิตยืนยาว และให้เขาเห็นการช่วยกู้ของเราเวลาผมมองพี่น้องเวลาไปที่การประชุมนะครับวางมือให้ผมมองไปเนี่ยผมคิดในใจอะไรรู้ไหมครับพระเจ้าจะปกป้องคุณคุณจะอิ่มใจด้วยอายุยืนยาวคุณจะไม่ตายเร็วโรคมะเร็งมาโจมตีคุณไม่ได้ไม่มีอุบัติเหตุรถชนตายก่อนกำหนดเราจะมีอายุยืนยาวเพราะพระเจ้าปกป้องเรา พระเจ้าเป็นผู้พิทักษ์รักษาเราตั้งแต่เราเกิดขึ้นมาในโลกนี้เมื่อผมมองย้อนกลับไปผมมารับเชื่อพระเยซูตอนที่ผมจบการศึกษาเป็นนายแพทย์แล้ว ตอนนั้นก็อายุยี่สิบกว่าประมาณ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด แล้วผมมองย้อนกลับไปยี่สิบแปดปีนั้นผมรู้เลยพระเจ้าปกป้องรักษาผม ถ้าพี่น้องและผมรู้ว่าพระเจ้าทำสิ่งใดในชีวิตของเราเพื่อให้เราอยู่มาถึงวันนี้ได้นะครับเราไม่เห็นด้วยตานะครับอาจจะมีรถจะมาชนเราแล้วพระเจ้าก็ปกป้องเราให้รถไม่ชนถ้าพี่น้องมองย้อนกลับไปดูภาพยนตร์กลับไปเมื่อหลายปีมาแล้วที่พระเจ้าปกป้องเราพี่น้องจะบอกว่าโอ้โหพระเจ้ายิ่งใหญ่จริงๆปกป้องฉันมาตลอดต่อไปนี้เราไม่ต้องกังวลสิ่งใดไม่ว่าเราจะประสบสิ่งใดในชีวิตพระเจ้าจะปกป้องเรา เราจะสามารถอยู่อย่างสันติสุขเรารู้ว่าปีกของพระองค์ปกป้องเราอยู่เราไม่ต้องไป พึ่งพาโชคชะตาเราไม่ต้องไปขอร้องโรคภัยไข้เจ็บว่าขอสำแดงความเมตตาต่อฉันเถิดเราไม่ต้องไปกลัวสิ่งใดเพราะเราอยู่ภายใต้ การปกป้องจากพระเจ้าเราสามารถพักผ่อนในใจของเราได้และรู้ว่าไม่มีอาวุธใดที่มารซาตานและคนชั่วร้ายที่พยายามจะมาต่อต้านเราและทำลายชีวิตของเรานั้นจะสามารถเกิดผลได้เฉลยธรรมบัญญัติบทที่สิบสองข้อสิบบอกว่าแต่เมื่อพวกท่านข้ามแม่น้ำจอร์แดนไปแล้วและอาศัยอยู่ในแผ่นดินซึ่งพระยาเวห์พระเจ้าของท่านประทานเป็นมรดกแก่ท่านและเมื่อพระองค์ทรงให้ท่านพักจากศัตรูทั้งสิ้นรอบข้างท่าน ท่านจึงอยู่อย่างปลอดภัยพระเจ้าต้องการให้เราอยู่อย่างปลอดภัยพระเจ้าอาจจะนำท่านไปอยู่ที่เยอรมนีไปอยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์ไปอยู่ที่ประเทศอังกฤษหรือมาอยู่ที่อเมริกาพี่น้องก็มีบ้านอยู่ที่นั่นรับใช้พระเจ้าที่นั่นที่คริสตจักรที่นั่นนั่นคือการทรงเรียกเมื่อท่านไปอยู่ที่นั่นพระเจ้าบอกว่าพระเจ้าจะปกป้องท่านให้อยู่อย่างปลอดภัยทุกเช้าท่านตื่นขึ้นมาท่านประกาศข้าพเจ้าถูกเรียกให้ให้มาอยู่ที่นี่เมืองนี้โบสถ์นี้ข้าพเจ้าจะอยู่อย่างปลอดภัยเพราะพระเจ้าเป็นผู้พิทักษ์รักษาข้าพเจ้าอิสยาห์บทที่ห้าสิบสี่ข้อสิบเจ็ดพี่น้องรู้ใช่ไหมครับว่ามารมาเพื่อฆ่ามาลักและทำลายมารนั้นเป็นเหมือนกับสิงโตคำรามที่หาโอกาสกัดกินและทำลายชีวิตของเราแต่อิสยาห์ห้าสิบสี่ สิบเจ็ดสอนเราบอกว่าพระเจ้าจะดูแลผู้รับใช้พระองค์ผมอยากหนุนใจพี่น้องทุกคนนะครับให้ร่วมชีวิตในคริสตจักรท้องถิ่น อย่าเป็นผู้อุปโภคที่ไปคริสตจักรเพื่อหาผลประโยชน์ ร่วมมือร่วมใจไปเป็นสมาชิกผูกพันตัวช่วยยกแขนผู้นำในคริสตจักรรับใช้ถ้าผมไม่เป็นสบผมยินดีที่จะไปยกเก้าอี้ไปกวาดพื้นผมไม่สนใจหรอกครับตำแหน่งในโบสถ์ผมสนใจว่าผมอยากรับใช้พระเจ้าเพราะอะไรพระเจ้าสัญญาว่าพระเจ้าจะปกป้องผู้รับใช้พระองค์ พี่น้องอย่าอยู่เป็นคริสเตียนไปวันๆอยู่เพื่อตัวเองเห็นแก่ตัวหาเงินหาทองร่ำรวยขุดทองอยู่เพื่อผลประโยชน์ของตัวเองผมเรียนรู้อย่างนะครับพี่น้องพระเจ้าสอนผมคริสเตียนที่แสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าก่อนพระเจ้าจะดูแลชีวิตของคนนั้นจริงๆอิสยาห์บทที่ห้าสิบสี่ข้อสิบเจ็ดบอกว่าอาวุธทุกชนิดที่ทำขึ้นเพื่อต่อสู้เจ้าจะไม่ชนะและเจ้าจะพิสูจน์ว่าลิ้นทุกลิ้นที่ลุกขึ้นต่อสู้เจ้าในการพิพากษานั้นชั่วร้ายนี่คือมรดกของบรรดา พระเจ้าปกป้อง พระเจ้าทำลายงานของมารหรือคนชั่วร้ายที่พยายามมาทำร้ายเรา ให้แก่ใครครับมรดกของบรรดาผู้รับใช้ของพระยาเวห์นะทุกคนพูดสิครับผู้รับใช้พี่น้องอย่าเป็นคริสเตียนเช้าชามเย็นชาม ตั้งใจผูกพันตัวรับใช้พระเจ้าและการให้ความยุติธรรมต่อพวกเขานั้นมาจากเราพระยาเวห์ตรัสดังนี้แหละ พระเจ้าจะประทานความยุติธรรมการปกป้องการพิทักษ์รักษาการเลี้ยงดูเอาใจใส่ให้แก่ผู้ที่รับใช้พระเจ้าอยากหนุนใจคริสเตียนไทย Lao และชนชาวเผ่าทุกคน ให้รับใช้องค์พระผู้เป็นเจ้าอย่ามัวแต่หาเรื่องสอบอ อิจฉากันด่ากันแตกก๊กแตกเหล่าทำโบสถ์แตกพี่น้องเราไปเป็นผู้สร้างโบสถ์ดีไหมครับรักผู้นำของท่าน ยกแขนเขาขึ้นมาอธิษฐานเพื่อเขาเราไม่ใช่เดี๋ยวก็ลาออกจากโบสถ์เดี๋ยวก็ลาออกจากโบสถ์แล้วก็เข้าเข้าออกออกไม่ครับเราจะยืนหยัดเป็นทหารรับใช้องค์พระผู้เป็นเจ้าแล้วพี่น้องคอยดูนะครับ มารซาตานแผนงานของคนชั่วร้ายสิ่งอะไรในโลกที่มารซาตานส่งมาทำลายมนุษย์ไม่สามารถแตะต้องท่านได้เพราะท่านจะมีการ รับการปกป้องพิทักษ์รักษาพิเศษจากพระเจ้า หนึ่งรักพระเจ้าสองวางใจในพระเจ้าสามประกาศออกมาด้วยปากว่าพระองค์เป็นผู้ปกป้องเรา สี่รับใช้พระเจ้า ด้วยความเชื่อและด้วยความรักเชื่อว่าพระองค์เป็นผู้พิทักษ์รักษาให้เราร่วมใจกันอธิษฐานข้าแต่พระบิดาเจ้าเราขอบคุณพระองค์ที่พระองค์เป็นผู้พิทักษ์รักษาเราพระองค์เป็นพระเจ้าที่ดูแลเราและดูแลชีวิตของเราตลอดเวลาทุกวันทุกคืน เราไม่ต้องดำเนินชีวิตที่พึ่งความเมตตาของโรคภัยไข้เจ็บหรือศัตรูของเราว่ามันขอเมตตาฉันด้วยเถิดแต่เราดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อความรักในองค์พระผู้เป็นเจ้ารู้จักพระเจ้าและรับใช้พระองค์เราขอประกาศว่าศัตรูของเราที่มีอาวุธมาทำร้ายเราไม่สามารถเกิดผลเพราะพระเจ้าจะดูแลรักษาเราจนถึงวันสุดท้ายเราจะมีอายุยืนยาวและเกิดผลในโลกนี้ในนามพระเยซูคริสต์เอเมน สรรเสริญพระเจ้าพี่น้องเชื่อไหมครับว่าพระเจ้าเป็นผู้พิทักษ์รักษาเรา ผมเชื่อนะครับและพี่น้องจะมีอายุยืนยาวอยากให้พี่น้องกดไลค์และกดติดตามและอย่าลืมเข้ามาฟังคำสอนตอนอื่นๆนะครับพระเจ้ารักพี่น้องมากครับ ผมกับอาจารย์ดารักพี่น้องนะครับและภูมิใจมากที่พี่น้องฟังคำสอนจนจบเราอธิษฐานขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องประทานพระคุณความโปรดปรานประทานการเจิมฤทธิเดชและสิ่งยิ่งใหญ่จากสวรรค์เปิดสวรรค์บนชีวิตของพี่น้องนะครับขอ ชวนให้พี่น้องเอาคำสอนไปปฏิบัติและเห็นพระพรมากมายของพระเจ้าจากสวรรค์นะครับเราพบกันในคำสอนอื่นๆนะครับขอบคุณครับ ในนามพระเยซู ข้าพเจ้าขอสั่งให้โรคภัยไข้เจ็บที่อยู่บนชีวิตของท่านจงหายออกไป ข้าพเจ้าสั่งในพระนามพระเยซู ให้คำสาปแช่งออกไปจากชีวิตของท่าน และพระพรของอับราฮัมลงมาบนชีวิตของท่าน ขอพระคุณของพระเจ้าช่วยท่านให้เกิดผล และหลุดจากความยากจนหนี้สินสิ่งไม่ดีในชีวิตการโจมตีของมารซาตาน จงพ่ายแพ้ไป ในนามพระเยซู ปัญหาในชีวิตของท่านนั้น จงกลับตาลปัตรกลายเป็นสิ่งที่ดีเกิดขึ้นในชีวิตของท่าน และท่านจะเป็นพยานฝ่ายข่าวประเสริฐของพระเยซู ขอพระเจ้าเทชีวิตที่เจริญรุ่งเรือง มั่งคั่งและเกิดผลลงบนชีวิตของท่าน และขอพระพรของพระเจ้าไหลลงมา เกิดการทะลุทะลวง ในทุกด้านในชีวิต เกิดผล สำเร็จ ร่างกายแข็งแรง อายุยืนยาว มีกำลังอย่างอัศจรรย์มีการเจิมสูงส่ง มีสติปัญญาความเชื่อและความรักอย่างมากล้น และพระเจ้าได้รับเกียรติ ผ่านชีวิตของท่าน ในนามพระเยซู เอเมน